มาแล้วครับผม ของ ของแม่น้ำนครนายกครับ โอ้ โอ้ โอ้กินขามือเลย มาอีกแล้วครับของครับ ขามือเลย ขามือเลย ขามือเลยครับ ตัวนี้กินมินไว้ เดี๋ยว เฮ้มาแล้วครับ ของแม่น้ำนครนายก เอ้ยหาตัวยากเหลือเกินมึง ถ่ายไปปะถ่ายแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
เอา สวัสดีก่อนหมู <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดี พี่น้องสุขุมสุขคนครับ ตกปลากดอีกแล้วครับมื้อนี้ นะ
เงียนครับเงียน
มื้อนี้มาลงหมาย แม่น้ำนครนายกครับผมก็ บ่ได้มาโดนแล้วเนาะลองมาเบิ่ง น้ำบ่ไหลครับน้ำไหลเรื่อยๆก็มาลองเบิ่งครับว่าสิเป็นยังไง แม่น้ำนครนายกบ่ได้มาโดนแล้ว ก็ มาแบบเสี่ยงดวงครับมื้อนี้ จักสิมันหรือบ่มัน ครับบรรยากาศยามแลง น้ำไหลเรื่อยๆ เข้าใจปะ โอเคครับผม ก็เหยื่อมื้อนี้ก็ เช่นเคยครับ นี่ทีเด็ดครับ
ม้ามหมักโสภาจ้า
<laughs> ม้ามหมักโสภาครับผม มารอลุ้นน้ำเงินครับว่าสิมันหรือว่ามัน เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงแม่น้ำนครนายกให้ชมครับผม เดี๋ยวก็สิเริ่ม ตกปลากันแล้วเริ่มค่ำแล้วครับ โอเค มาลุ้นน้ำกัน ว่าสิมูหรือสิจ้าแล้วมื้อนี้
โสภาจ้า
โสภาจ้า มากับนักกอกกระดิกสันครับ คือบวุมื้อนี้
คือจ้า
แล้วกลับกล้องให้เบิ่งครับ คือพันมองหันว่า
อะไรวะ
นี่ แม่น้ำนครนายกกับประมาณนี้นะครับ พุ่มล้วนๆครับ แต่ว่าสิมีโต
หมายมหาชนครับ
ให้ได้ชมบ่บุมื้อนี้ มาแบบเสียงๆบ่ได้มาโดนครับเกิดหอดก็เลยมา โอเคมาดูน้ำกัน ม้ามหมักโสภา โอเคครับผม เอามาลุยกันเลย นี่ครับ ม้ามหมักโสภาข้างในเป็นจังซี่ จวด
อย่างงัดขวางนะ
จัก
ฝาให้ผงว่ะ
สิเป็นยังได้บ่ได้มาโดนแล้วครับ สิมีโตให้บ่ได้ชมบ่นี่ นี่ครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปเลยครับ
โอ้น้ำไหลครับ
เข้าไปอยู่ทางผุนแนมมาเห็นอะไรทั้งพี่บัดนี้ โยนลงไปครับตรึม ปาดสายเกือบหมด ลงเบ็ดแล้วกับปองแปงครับ เสียบเข้าไป
น้ำขวางเลยเฮ้ย
นี่สิ ล้างออกครับ ปองแปงก็ย้อนหัวเรือเลย ซึบ
เออ
โอเคครับผม มารอลุ้นน้ำกัน เงียบเหลือเกิน บ่มีตัวครับไม้นี่ ง่ายง่ายง่าย เงียบกริบ แต่ปลาหน่อยตอด
โอ้ยไปปิดไฟแล้ว
ปิดเลย
ปิดไฟแล้ว
มาแล้วครับผม ของ ของแม่น้ำนครนายกครับ โอ้ ของแม่น้ำนครนายกครับผม สวัสดีหาตัวได้ น้ำมันเบาครับ น้ำสา โอ้โห โลบวกครับตัวนี้ บริท้ายตอนตกเด้อครับ เพราะว่าปานกินหาง ท้ายตอนใดนี่ละก่อน เสียบครับเนาะ แม่เฮ็ดไงพูดได้วะ ครีมเลยเฮ้ย
เลย
โอ้ โสภาจา นี่แหละครับมามักโสภาโอ้หาตัวยากครับ น้ำเอื้อยครับน้ำค่อย
รอบแรก
โสภา
ระวังดินขาดเลย
โอ้กินขามือเลย มาอีกแล้วครับของครับ ขามือเลย ขามือเลย ขาหมูเลยครับ ตัวนี้กินมินไว้ เดี๋ยว จับคันเบ็ดพอดีมันดึงวืดเลยว่ะ มาคู่ครับมาคู่ เฮ้มาแล้วครับ ของแม่น้ำนครนายก เอ้ยหาตัวยากเหลือเกินมึง ผมมีกำลังใจแล้ว โอเคครับผม ขออนุญาตลุยต่อครับ ได้ไปคิมไป
นี่ดิข้างหลังตัว กล่อง อยู่ผ่าน
โอ้โคตรลึกว่ะ อีกตัวหนึ่ง ใครตัวเขาจับเบ็ดไว้ว่าแต่มันไปวะ
ดึงสิตัดเลย แม็กเอาไหม
ปาด นี่มันต้องกินจังสี่แม่ คือตัวแรก งัดไปงัดมาหลุดมานี่แม่ มันต้องติดจังสี่นี่เนียนตึ๊บ อยู่ปะ อยู่ปะ
อยู่แล้ว
พอดึงขึ้นมาสิของ ว้าวใส่งามอยู่ มาเขาจะโชว์ให้ นี่ นักกอกจัดแล้วครับ กินปองแปงครับ ขวกขาก ได้ซื้อไม่แล้วเว้ยขวกขากเว้ย <laughs> เมื่อนปองแปงแล้วขวกขาก มา มีตัวกินกัน มีกำลังใจได้นั่งต่อนะเว้ย โอเคครับ ผลงานนักกอก กระดิ่งสั่น นักกอกบอกรอของอยู่นะ
รอของอยู่จ้า
เอาแล้วครับ โอ้ติดต่อ เฮ้ย
หยัง
โซภาษาเลยวะ
โอ้ยยัง
เขาต่อปะ
ดึงเดี๋ยวบอก
โอ้ตึงมืออยู่ โอ้ไปแล้วไปแล้ว ออกวะออกวะ โซฟาหมดปุกเลยครับพี่น้องโอ้ยปวดขึ้นก่อน โอ้ย ผู้เหนือกำลังแต่ง
ออกเราได้บ่
โอ้โอ้โอ้ ดินอยู่ดินอยู่ กำลังแต่งเบ็ดคันอยู่ หนุ่มใช้ขึ้นนะครับ โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว ออกออก ออกเดี๋ยวเว้ยออกแล้วโอ้ย ตัวยังดูอยู่ครับ เหม็นกุบเลย ออกเลยเว้ย มาแล้วเว้ย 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 โสภาจ้า <laughs> โสภาขวม โอ้ย คนก็ตกใจเนาะเศร้า เศร้ามัวเลย เศร้ามัวถือเงี้ยป่ะเนี่ย มาแล้วครับของครับ ของ อยู่หัวสูบครับผม นี่ หัวยังเกาะเฮิรนอยู่เนี่ย กินปองแปงกินครับบ่ทัน เฮิรนหัวยังเกาะ
หัวสูบหัวสูบ
หัวสูบ หัวสูบประปาครับ คนนายก อู้ มาแล้วครับ ปองแปงกระดึงครับว่างันนี่ ว้าว ของครับของ อู้ นี่ครับ มามักโซฟา ปองแปงจวดเลยครับว่าได้วัดว่างหันนี่ หมูตัวนี้วันครับ <laughs> แม่นบ่
ปลาบ่เอาโม่วะ
โสภาจ้า มันวัดบ่ทันคายก่อนหมูแปงอะ เอาเรื่องครับมามักโซฟา ของใหญ่เลย อีหยังวะ อีหยังวะ อีหยังวะของอีกแล้ว โอ้ยวัด
โอ้ยอันนี้มันจะขวางเฮาที่
ว้ายินคือจังตัว2 โลเลยวะ มาแล้วครับมาเด้อขวัญเอ้ยนักกอกครับ เดี๋ยวจับตัวปลาดีกว่ายกไว้ ตั้งแต่หมายังยินดีนะหมาเอา นี่ ของครับสวยงามกันครับของนักกอก โอ้เห็นงัดวันตัวละ2 โล มาแล้วมาแล้วมาเรื่อยๆ
อันนี้มันคือกัน
สวยงามครับ
ตัวเนี้ยเกาะ
ก๊อกกระดิ่งสั่น เห็นบ่ที่น้ำมาสวดเลยวะ เฮ็ดให้คิดฮอดอีกแล้วแม่น้ำคอนยกเนี่ย โอเคครับ เก็บ ของกลับบ้านครับผม ก็ ขยะ ทุกชิ้นที่ผมเอามาผมก็สิเก็บ ไปทิ่มถังขยะนะครับว่า ทิ่มลงแม่น้ำครับ เพื่อความสะอาดของแม่น้ำ ครับ ผลงานเล็กน้อย โอเคครับผม เมื่อคืนน้ำเมื่อไหร่ครับก็ขึ้นนอนประมาณตีหนึ่งขึ้นนอนทั้งรถ ก็จอดเรือไว้ครับก็ เช้ามาก็เก็บของกลับครับ น้ำบ่ไหลครับผมแม่น้ำนครนายก ถ้า หน้าท่านใดสิมาร้องก็แนะนำเป็นเสาร์อาทิตย์ครับน้ำสิไหล เมื่อคืนกับน้ำบ่ไหลครับเด็ดตกหอดตีหนึ่งครับมาเบิ่งผลงานกันครับ ผลงานเมื่อคืนพอได้กินครับ กับกล่องเลย โอเคครับก็ฝากกดติดตามครับอีสานหากิน บายไลไก่ต่อครับแล้วก็ เฮีย ม้ามหมัก โสภา เฮียม้ามหมักโสภาครับเฮียตกปลากดก็ฝาก เป็นกำลังใจฝากกดติดตามครับ คลิปนี้ก็ ลาเพียงแค่นี้ครับผมกับนักกกระดิ่งสั้นก็ ลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กดติดตามกดแชร์ กดยังก็กดถึกใจ
กดกระดิ่ง
<laughs> กดกระดิ่ง โอเคครับผม